Roblox กันด้วยนะ วันนี้เราจะมา tier list map ที่ชอบกันนะ อันนี้เป็น tier list มันจะมีหนึ่งระดับก็คือไม่ชอบ เป็นกลางชั้นไม่เคยเล่น ชอบเลย กดไลค์สุดยอดเลย map อันแรกนะครับ map ยิงปืน อันนี้ อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ผมก็ไว้ตรงนี้ไปก่อน แล้วก็เดียโบสเดียโบสเนี่ยโหชอบเลยครับทุกคน ดีอะแล้วก็ map ต่อไป Blox Fruits สุดยอดเลยครับทุกคน Blox Fruits อะต่อไป Adopt Me ก็ไม่เคยเล่นนะครับ Adopt Me แต่ว่ารู้จักนะแบบนี้ชอบอยู่นะครับ map ต่อไป map หลบภัยพิบัติ ผมไม่รู้จัก ผมไม่รู้จักอ่ะ ผมก็ไม่เคยเล่นแล้วกัน Piggy map Piggy โอ้ชอบเลยแบบเนี้ย Piggy
เดินไปด้วยกันก่อนซิงเกิล
map นี้นะครับ
จีนนะครับ
ผมไม่เคยเล่นเพราะว่ามันเป็น map เสีย Robux นะครับ
และดู เอ็ม วี กันได้ทาง
map ต่อไป
Thailand YouTube Channel ได้เลยนะครับ
ต่อไป map อะไร
พลาดไม่ได้
เอ๊ะ
กิจกรรม
แป๊บนึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนในนี้มันเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อน ซึ่งเราก็เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วก็มาดูกันต่อเลยนะ ต่อไป
ตรงกับสโลแกนที่ว่า
map อย่าง map นี้นะ ชอบชอบเลยนะครับแบบเนี้ย เล่น แบบนี้ผมไม่รู้จักนะครับ แบบนี้ก็ชอบเหมือนกันนะ เคยเล่น แล้วก็แบบนี้ ไม่รู้จักครับ แล้วก็ map ต่อไป map ต่อไป map อะไร แบบนี้เคยเล่นนะครับ ก็ชอบเลย map ต่อไป map นี้เหรอ ก็ดีอยู่นะ map Room นะครับ อันนี้ map Room ไม่นะไม่ใช่ map Room ดิ เออ น่าจะ map Room มั้งพอชื่อมันชื่อว่า map Room อ่ะ เออ ก็ผมเอาไม่ชอบแล้วกัน เพราะผมไม่เคยเล่นนะ เออ map ซอมบี้ ไปครับ ไม่เคยเล่น ต่อไปครับแบบนี้ มันคล้ายๆ Blox Fruits อะแต่ผมไม่เคยเล่นนะ ต่อไปก็คือเอ่อ Blox เอ้ยไม่ใช่เป็น map ตู้กดอันเนี้ย ผมไม่เคยเล่นนะครับ ไม่เคยเล่น แล้วก็แมปต่อไป แมปอย่าง แมปอันนี้ ชอบเลยครับ นี่ผมยังไม่เจอแมปดังๆเลยว่ะ โหนี้ผม ผมเล่นบ่อยครับ อันนี้สุดยอดเลย อันนี้ทุกคน แบบนี้ไม่รู้จักครับ แบบนี้ไม่รู้จัก โอเค ต่อไป สุดยอดเลยแบบเนี้ย เคยเล่นแล้ว ต่อไป แบบนี้ ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ แบบนี้เหรอ ไม่ชอบครับ เพราะผม เพราะผมเล่นแล้ว ผม ผมไปดูใน YouTube อะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ผมไม่เคยเล่นผมก็เลยไม่ชอบมันนะ เออ มันเป็นเกม อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ แบบต่อไป ไม่เคยเล่นครับแบบเนี้ย แบบนี้ ผมเคยเล่น สนุกอยู่นะ แล้วก็แมปอ่า แลมโบแลบแบบนี้
บอกเลยว่าถ้าไม่ไปคือพลาดนะครับกับเทศกาลดนตรี
โห ไม่เท่าไหร่นะทุกคน
Well Music Fest
แล้วก็แมปนี้
ดีต่อใจไม่ lonely แน่นอนศิลปินมาทั้งไทยและเทศ
คือแบบ
บี อาร์ บี โซชายอนันตพีรัก
เอ่อ ไม่เคยเล่นครับ
เอช ทรี
แบบนี้ไม่เคยเล่น
แอนตี้ฟาร์มาซีบูบิ้งแอนคัท
ต่อไป
แคทเซฟ
แบบนี้
ทัทูคัลเลอร์
ก็ เอ่อ
เดอะทอยส์วิลเลตฟอนเทีย
ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ยูมูดและสวีทแอนด์โรนะครับมาแบบเต็มๆ
แบบต่อไปแมปซอมบี้แบบนี้
กันครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมกันยายนนี้ชั้นหก
ไม่ชอบครับ
เอ็ม จี ไอ
โหแบบนี้
บาโว
ชอบเลยครับ สุดยอดเลย
พิเศษช่วงนี้
ผมชอบเล่นมาก
เวลนะจ๊ะซื้อบัตรก่อนใครนะครับ
อ่ะ
สิบห้า
แล้วก็
ผมนี้เท่านั้น
อันนี้เอาไม่รู้จักแล้วกันนะ
ปกติ สองพันห้าร้อย บาท บัตรหนึ่งวัน
แล้วก็เอา
หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า
เอ่อ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ เพราะว่าคลิปมันยาวไปแล้วเนี่ย
ทางเฟซบุ๊กของ
เนี่ย เห็นไหมห้านาทีแล้ว
Fest นะครับ
ทุกคนก็ต้องไปเรียนเนาะ แล้วผมก็ด้วยต้องไปเรียน